สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการครัวการอาชีพนะคะและดิฉันอรอนงค์
สวัสดีค่ะ
ลำดวนกับคุณสุภักดีจงสุขกลางนะคะในวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็จะมาสาธิตเยื่อไผ่น้ำแดงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเยื่อไผ่น้ำแดงของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็น
อืม
อาหาร
เหมือนอาหารจีนน่ะนะคะลักษณะจะคล้ายกระเพาะปลานะคะ
อาหาร ค่ะ ค่ะและที่สำคัญคือเป็นอาหารที่เป็นอาหารเจได้นะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะเราไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ
ค่ะ นะคะแล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์กับสุขภาพเลยค่ะเพราะว่าทำจากเห็ดหลายชนิดเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเห็ดเนี่ยนะคะก็จะมีประโยชน์กับสุขภาพร่างกายของเรานะคะในเห็ดนี่จะมีโปรตีนสูงนะคะเทียบเท่ากับโปรตีนของเนื้อสัตว์เลยค่ะนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีธาตุเหล็กมีธาตุฟอสฟอรัสนะคะมีแร่ธาตุหลายๆตัวที่มีผลดีกับสุขภาพนะคะท่านผู้ชมตามชมรายการสาธิตของเราดีกว่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนการทำของเราในวันนี้นะคะก็จะมีอยู่สามขั้นตอนนะคะคือขั้นตอนแรกนะคะเราจะทำน้ำซุปผัก
น้ำซุปค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีทำเห็ดหอมปรุงรสนะคะซึ่งเป็นส่วนประกอบของเยื่อไผ่น้ำแดงแล้วก็จะมีวิธีการทำเยื่อไผ่น้ำแดงเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมน้ำซุปผักก่อนนะคะเดี๋ยวให้คุณสุภักดีบอกท่านผู้ชมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนผสมแรกนะคะเป็นน้ำสะอาดนะคะหรือน้ำต้มสุกก็ได้นะคะสี่ถึงห้าถ้วยค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะหนึ่งหัว แตงกวาสี่ถึงห้าผลนะคะ รากผักชี รากผักชีหกรากนะคะ แล้วก็รากขึ้นช่ายนะคะสามรากค่ะ พริกไทยเม็ด หนึ่งช้อนอ๋อโทษนะคะขิงแก่ก่อนนะคะหนึ่งแง่งค่ะ พริกไทยเม็ดนะคะหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ
ค่ะเราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนผสมของน้ำซุปผักนะคะซึ่งน้ำซุปผักของเรานะคะจะได้ความหวานจากผักนะคะ
จากผักนะคะ
จะได้จากหัวหอมแล้วก็แตงกวานอกจากนั้นนะคะถ้าเรามีพวกแครอทเราก็ใส่ได้หรือหัวไชเท้าก็ใช้ได้
แตงกวา ใช่ค่ะหรือเศษผักผักอะไรที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะเราจับโยนลงหม้อเป็นน้ำซุปผักได้เลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะแต่ว่าจะมีความหอมจากรากผักชีกับรากขึ้นช่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือขิง
ใช่ค่ะ ขิงแก่ค่ะ
ที่จะทำให้กลิ่นของน้ำซุปเนี่ยมีความหอมนะคะเหมาะที่จะทำกับเยื่อไผ่น้ำแดงเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องนำน้ำไปตั้งก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะให้เดือดก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะคะ สี่ถึงห้า ถ้วยค่ะใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะเตรียมผักนะคะโดยการหั่นผักเตรียมไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่รอให้น้ำเดือด
รอให้น้ำเดือดนะคะ
ค่ะ
หอมวันนี้เราใช้แค่ครึ่งซีกนะคะเพราะว่าหัวใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะ
อาจจะผ่า
เป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆนะคะเพราะว่าต้มเสร็จแล้วเราจะกรองออกนะคะเราไม่ได้ใช้ส่วนที่เป็นเนื้อผัก
ค่ะ แตงกวานะคะนอกจากที่จะมาต้มให้ความหวานแล้วนะคะเราอาจจะใช้เป็นหัวไชเท้าก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะหั่นเป็นชิ้นโตๆแตงกวานี่ก็จะเป็นผักที่ให้ความเย็นใช่ไหมคะกินแล้วก็จะเย็นนะคะ
แต่ ใช่ค่ะ เพราะว่าบางคนบอกว่าหัวไชเท้านี่อาจจะที่ทานยาด้วยแล้วก็จะล้างยานะคะ
มีกลิ่น ค่ะ ค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นของหัวไชเท้านะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ใช้เป็นแตงกวาหรือแตงล้านก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ
สามลูกก็พอนะคะเพราะว่าแตงกวาลูกใหญ่หน่อย
ค่ะ ส่วนรากผักชีนะคะก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะเพราะว่าบางที
ค่ะ มีขี้ดินติดนะคะ
รากผักชีจะมีขี้ดินอยู่ค่ะก่อนใช้ก็ต้องมาทุบสักนิดนึงนะคะจะได้หอม รากขึ้นช่ายก็เช่นเดียวกันค่ะ
ขั้นตอนนี้เราสามารถต้มไว้ล่วงหน้าได้นะคะเพราะว่าน้ำซุปนี่เราต้องใช้เวลาเคี่ยว
ค่ะ
นิดนึงอะค่ะ
ค่ะอย่างน้อยก็ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
ค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ
ค่ะ ขิงก็หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ทุบนะคะ ขิงนี่ก็จะเป็นส่วนสำคัญค่ะสำหรับการทำให้น้ำซุปผักของเยื่อไผ่น้ำแดงเนี่ยมีความหอมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำผักทั้งหมดนะคะใส่ลงไปในหม้อนะคะก็จะมีหอมใหญ่นะคะ ประมาณครึ่งถึงหนึ่งหัวนะคะแล้วแต่ขนาดของหัวนะคะเสร็จแล้วก็จะมีแตงแตงกวานะคะ สามสี่ผลนะคะแล้วแต่ถ้าผลใหญ่อาจจะใช้สักสามผลนะคะถ้าเล็กหน่อยก็อาจจะใช้ถึงห้าผลค่ะ
วันนี้เราใช้แตงกวาลูกเล็กนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่าใช้แตงลูกใหญ่ได้ไหมคะใช่ค่ะ
ค่ะ แตงล้านใช่ไหมคะแตงล้านก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะรากขึ้นช่าย
ขิงนะคะ
ค่ะ ด้วยพริกไทยนะคะแล้วก็มีพริกไทยค่ะ
เกลือป่นนะคะครึ่งช้อนชา
ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะหรือว่าซอสปรุงรสก็ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะปิดนะคะแล้วก็ให้เดือดนะคะนี่ส่วนนี้คือส่วนของน้ำซุปผักนะคะที่เราเตรียมแล้วก็ทำไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตั้งไฟนะคะเคี่ยวประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
ค่ะไฟอ่อนนะคะไม่ไม่ไม่ไฟแดงจนเดือดนะคะ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่เดือดแล้วเราก็หรี่ไฟอ่อนนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราจะต้องมาทำส่วนประกอบที่ใช้ในการทำเยื่อไผ่อีกนะคะค่ะถ้าเราใช้เห็ดหอมธรรมดานี่อาจจะไม่อร่อยนะคะเราก็เอาเห็ดหอมไปผัดสักหน่อยนึงนะคะเพื่อให้เห็ดหอมเนี่ยมีรสชาติที่ดีนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูส่วนผสมของเห็ดหอมที่ปรุงรสค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะในส่วนผสมเห็ดหอมปรุงรสนี่นะคะ
ค่ะหรี่ไฟลงนะคะ ของเห็ดหอมนะคะ ส่วนของเห็ดหอมค่ะ
นอกจากว่าเราใช้ในเยื่อไผ่น้ำแดงแล้วอาจจะไปใช้กับอย่างอื่นได้อย่างเช่นเวลาที่เราผัดบะหมี่ใช่ไหมคะหรือว่าพวกอะไรนะคะพวก
ใช่ ค่ะ
มีหมี่ซั่วอะไรพวกนี้ค่ะเราก็เอาไปใช้ได้
มีซั่วนะคะ คือเราปรุงรสแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ได้นะคะ
ค่ะแล้วก็เวลาที่จะใช้เราก็จะมามาผสมกับพวกเส้นหมี่ผัดหรือบะหมี่ผัดนะคะก็จะทำให้อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเห็ดหอมปรุงรสนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะในส่วนผสมเห็ดหอมปรุงรสจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะจะมีเห็ดหอมสดนะคะแช่น้ำให้นิ่ม
ค่ะ
หกถึงเจ็ด ดอกค่ะ น้ำมันพืชนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะหรือซอสปรุงรสเอ่อน้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ต้นหอมหั่น ขิง เอ่อโทษนะคะขิงนะคะขิงหั่นแว่นนะคะ ห้าถึงหกแว่นค่ะ ต้นหอมหั่นท่อนสั้นนะคะหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็น้ำที่แช่เห็ดหอมนะคะครึ่งถ้วย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเราจะหั่นเห็ดหอมก่อน ค่ะ จะหั่นเห็ดหอมเป็นเส้นหนาๆใหญ่ๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
เห็ดหอมนี่ก็ต้องล้างก่อนใช่ไหมคะแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ
ค่ะ
จะทำให้เห็ดหอมนิ่มแล้วก็จะหั่นง่ายนี่วิธีเลือกเห็ดหอมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเลือกดอกที่หนาๆหน่อยนะคะ
ถ้า
แล้วก็ดูใหม่ๆดูจากที่
ถ้าเก่ามันจะมีกลิ่นแปลกๆนะคะ
เหลืองๆค่ะแล้วมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะผัด ค่ะเดี๋ยวก็มีขั้นตอนการผัดนะคะ
ค่ะ น้ำมันนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตั้งไฟรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ อันที่เรานำเห็ดหอมมาปรุงรสขึ้นนี่เพื่อให้หอมขึ้นนะคะแล้วก็จะเก็บไว้ ใช้ทำอย่างอื่นได้หลายๆอย่างนะคะ
ค่ะแล้วก็จะมีรสชาตินะคะจากที่เราใส่พวกเครื่องปรุงรสค่ะแล้วก็จะมีความหอมเพิ่มขึ้นโดยปกติเห็ดหอมก็จะมีความหอมของเขาอยู่แล้วค่ะ
เข้มข้นขึ้นค่ะ ความหอมอยู่แล้วค่ะ ใส่ในข้าวต้มเครื่องก็ได้นะคะ
ค่ะถ้าเป็นข้าวต้มอะไรนะคะข้าวต้มเจหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราก็ใช้ได้หรือถ้าใครไม่เจแต่อยากจะทานก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ข้าวต้มเจค่ะข้าวต้มเห็ดค่ะ ค่ะ
ไปผัดกับพวกบะหมี่ก็อร่อยดีนะคะ
ค่ะ
ได้กลิ่นหอมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือนะคะแล้วก็ขิง แล้วก็เติมน้ำซุปน้ำที่เราแช่เห็ดหอมมานะคะ
ค่ะ
ครึ่งถ้วยลงไปค่ะ
ค่ะก็ใส่ต้นหอมด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวเห็ดหอมเนี่ยมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะเราก็จะตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวจนน้ำงวดนะคะ อันนี้น้ำซุปก็เดือดแล้วนะคะ ค่ะเราก็จะหรี่ไฟ เห็ดหอมปรุงรสนี่ก็ต้อง
ไฟอ่อนนะคะหลังจากค่ะ
ค่ะเคี่ยวไว้นะคะเพื่อให้ รสชาตินะคะน้ำเห็ดหอมที่แช่นะคะก็ซึมกลับไปใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีรสชาติของ
ใช่ค่ะ
ซีอิ๊วเออน้ำมันหอยนะคะเกลือนะคะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมอาจจะปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึงก็ได้นี่คือแล้วแต่จะชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ สองขั้นตอนนี้เราสามารถเตรียมล่วงหน้าไว้ได้ก่อนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้อาจจะดูว่าเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราทำเตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนนี่มันก็จะไม่ไม่ดูไม่ยุ่งยากอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วน้ำซุปผักนี่เราก็ไปทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้ทำต้มจืดทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะเก็บไว้ทำ
ใช่ค่ะ
เป็นส่วนประกอบของอาหารชนิดอื่นๆนะคะโดยเฉพาะถ้าคนที่รับประทาน
เจ
อาหารเจใช่ไหมคะก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวเห็ดหอมเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของ
ค่ะ
เยื่อไผ่น้ำแดงนะคะวันนี้ขั้นตอนหลายขั้นตอนหน่อยนะคะท่านผู้ชมดูทีละขั้นตอนก็คงจะไม่สับสนเท่าไหร่นะคะส่วนผสมของเยื่อไผ่น้ำแดงนะคะก็จะมีเยอะนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
อยากจะใส่เห็ดหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมตามขั้นตอนเลยนะคะค่ะขั้นส่วนผสมแรกนะคะก็จะมีเยื่อไผ่นะคะเยื่อไผ่นี้นะคะมันจะเป็นเยื่อไผ่มันจะแห้งๆนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปแช่น้ำเราใช้ประมาณ สิบถึงสิบสอง หลอดนะคะแล้วแต่ว่าจะใส่มากใส่น้อยค่ะทีนี้ก็จะมีเห็ดหลายอย่างเลยนะคะจะมีเห็ดฟางนะคะเห็ดนางฟ้าเห็ดเข็มทองนะคะที่เราใช้อยู่นะคะจะมีเห็ดฟางหนึ่งร้อยกรัมนะคะแล้วก็จะมีเห็ดนางฟ้าอีกหนึ่งร้อยกรัมนะคะหรือว่าถ้าใครชอบน้อยอาจจะใส่ห้าสิบกรัมก็ได้พวกนี้ปริมาณนะคะแล้วแต่เรานะคะเพิ่มหรือลดนะคะแล้วก็จะมีเห็ดเข็มทองอีกประมาณสักหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ค่ะจะใช้สามเห็ดแล้วนะคะยังมีเห็ดหนึ่งเลยค่ะก็จะเป็นเห็ดหูหนูขาวนะคะ อีกหนึ่งดอกถ้าดอกใหญ่ๆอาจจะใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะเห็ดหูหนูขาวแล้วก็จะมีเห็ดหอมปรุงรสนะคะที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะอยู่ทางนี้เองนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ส่วนต่อมานะคะจะมีน้ำมันพืชนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะคะหรือซอสปรุงรสนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใช้ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ใช้ทั้งสองอย่างเลยมีซีอิ๊วดำค่ะ สำหรับแต่งให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลสำหรับปรุงรสนะคะอีกสองช้อนโต๊ะนะคะมีแป้งเท้ายายม่อมนะคะแป้งเท้ายายม่อมนี่ก็จะทำให้ส่วนผสมเนี่ยข้นเหนียวนะคะ แล้วก็มีความใสนะคะแป้งเท้ายายม่อมก็ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะมีน้ำละลายแป้งนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปผัก ที่เราเคี่ยวไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะค่ะแล้วเรากำลังเคี่ยวอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะ
ที่เราเคี่ยวเตรียมไว้นะคะ
ในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้เราต้องนำมากรองนะคะเสร็จแล้วนะคะจะมีพริกไทยป่นกับผักชีนะคะสำหรับที่เวลารับประทานเราจะโรยหน้านะคะด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ผักชีนะคะ แล้วก็จะมีผักชีกับต้นหอมนะคะที่หั่นเอาไว้นะคะประมาณ เศษหนึ่งส่วนสองเออเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะค่ะนี่ค่ะเครื่องปรุงเยื่อไผ่น้ำแดงนะคะเดี๋ยวเรามาทำ
ที่ถ้วยค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนกันนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะต้องเอาส่วนของ